ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 ขอชี้แจงงานสำคัญที่ได้รับมอบหมายนำเรียนท่านประธานที่ประชุมและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านเพื่อกรุณาทราบดังนี้ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 เวลา 08:00 ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 สนับสนุนการเตรียมการและพิธีการสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้แก่คณะชุดตรวจกิจการสวัสดิการค่ายเขตอุดมศักดิ์ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 เวลา 13:00 ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 สนับสนุนการปฏิบัติพิธีในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่บุญนำพรหมนิมิตร ณ วัดพระงุ้น ตำบลสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 เวลา 07:00 ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 สนับสนุนการปฏิบัติพิธีในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคล กิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรมณฑลทหารบกที่ 44 ค่ายเขตอุดมศักดิ์โดยมีพลตรีสุรเทพหนูแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2567 เวลา 09:09 ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 สนับสนุนการปฏิบัติพิธีในพิธีบวงสรวงพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในพิธีเปิดศาลาประดิษฐานพระบรมรูปโดยมีพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธี และได้สนับสนุนการปฏิบัติพิธีในห้วงของพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครบรอบปีที่ 55 วันพระราชทานนามค่ายเขตอุดมศักดิ์โดยมีพลตรีสุรเทพหนูแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 เวลา 19:30 ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 สนับสนุนการปฏิบัติพิธีในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อกิติศักดิ์จุ้ยฮกบิดาของสิบตรีหญิงกัลยาครุฑพันธ์ผู้ช่วยนายสิบเตรียมการหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ณ บ้านเลขที่ 122/1 หมู่ที่ 3 ตำบลเขาชัยราช อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร โดยมีพลตรีสุรเทพหนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 พร้อมด้วยคุณโสธนาหนูแก้ว ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 44 เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2567 เวลา 13:00 ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 สนับสนุนการปฏิบัติพิธี ในพิธีฌาปนกิจศพ คุณพ่อกิติศักดิ์จุ้ยฮก บิดาของสิบตรีหญิงกัลยาครุฑพันธ์ ผู้ช่วยนายสิบเตรียมการ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 44 ณ วัดถ้ำชัยพฤกษ์คีรีวัน ตำบลเขาชัยราช อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร โดยมีพลตรีสุรเทพหนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ได้กรุณามอบหมายให้พันเอกนิพนธ์อินใหม่ เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 44 เป็นประธานในพิธี ฝ่ายอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 ขอจบการชี้แจง ขอบคุณครับ